สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ One Piece Fighting Path นะครับผมแล้วก็จากคราวที่แล้วเรานำเสนอ Silver Rayleigh นะครับผมราชานรกในเวอร์ชันหนุ่มไปนะครับผม วันนี้นะฮะเรามานำเสนอกับเอ่อชาร์ลอตสมูทตี้นะครับผมก็คือ หนึ่งในสามแม่ทัพของเอ่อกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่า login ภายใน เจ็ด วันนะครับผมก็จะได้รางวัลตามที่ผมเคยบอกไปหลาย ๆ ครั้งนะฮะ ก็กิจกรรมของตัวชาร์ลอตสมูทตี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะครับผมจนถึงวันที่ สิบ เดือน เจ็ด ก็คือวันที่วันวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนาถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับผมก็เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับผมอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันนะฮะ โอเคก็ ก็ login วันแรกก็จะได้ได้ของเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับตัวชาร์ลอตสมูทตี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเคเราไปดู ปุ่ม tutorial combo ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า เอ่อทั้งตัวเรลลี่แล้วก็สมูทตี้เนี่ยเป็นตัวละครสายสีเหลืองทั้งคู่เลยนะฮะ โอเค สังเกตว่าตัวเธอเนี่ยจะขาจะยาวผิดปกตินะฮะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นชนเผ่าขายาวนะครับผม
水分が足りない。
โอเค
受けてみよう。
สังเกตว่าตัวเธอเนี่ยจะใช้เพลงดาบคล้ายๆกับเอ่อแครกเกอร์นะครับผม
水分が足りない。
พี่ของเธอนั่นแหละไอ คนที่ใช้พลังบิสกิตอะนะครับผม
絞り殺してやる。
อืม โอเค
絞り尽くしてやる。
อืม skill ของตัวเธอดูไม่ค่อยซับซ้อนนะฮะ ถ้าเทียบกับซิลเวอร์เรลลี่เนี่ย
迎撃の準備だ。
เอ่อตัวของสมูทตี้เนี่ยกดง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ
戦いの準備を。
สังเกตเห็นได้ชัดว่าตัวเธอเนี่ยจะใช้เพลงดาบเป็นหลักนะฮะ
邪魔をするな。
โอเคแล้วไงต่อ โอเคท่าใหญ่ฮะ
わかった。
ท่าแทงนะครับ
これで沈める。
คล้ายๆกับเพลงโอ้เพลงดาบเป็นเป็นเหมือนคลื่นดาบวาลีอะนะ โอเค ให้เราเจอกับศัตรูเยอะๆเลยมะ
邪魔をするな。迎撃の準備だ。
โอเค เรียบร้อยฮะ
ようこそ客人たち。
กดง่ายฮะ <laughs> กดง่ายกว่าเยอะ กดง่ายกว่าของเรลลี่บานเลยนะครับผมสำหรับสมูทตี้นะฮะ คือตัวเธอเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวเธอน่าจะเป็นผู้ใช้พลังผลอะไรเกี่ยวกับชำระล้างอ่ะคล้ายๆกับเอ่อ ป้าเซสึนะครับผมคล้ายๆกับป้าเซสึในกองทัพเรือนะครับผมแต่ว่า ของเอ่อสมูทตี้เนี่ยมันจะใช้เหมือนคล้ายกับการการบิดบิดบิดตัวศัตรูให้ให้เป็นน้ำอ่ะเป็นน้ำอะไรสักอย่างที่สังเกตว่าตัวเธอเนี่ย จะถือแก้วเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นถือแบบ เหมือนแก้วไวน์หรืออะไรเนี่ยไอ้น้ำเนี่ยก็คือเป็นพลังพิเศษที่เธอเนี่ยทำการบิดมาจากตัวศัตรูนะครับผมแล้วก็ ถ้าทำการดื่มหรืออะไรเนี่ยจะเพิ่มพลังให้กับตัวเธอหรือไงเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าพลังของสมูทตี้มันจะคล้ายกับการชำระล้างหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะครับผม แต่ว่า สังเกตจริงๆเนี่ยเธอจะแทบจะไม่ใช้พลังปีศาจของเธอเลยเธอจะใช้เพลงดาบของเธอซะส่วนใหญ่นะฮะ โอเคเจอกับเอ่อเลจูนะฮะ
さて。
เทียบกับมาตรฐานแล้วตัวเราสูงกว่าบานเลย
おじけづいたのか。覚悟なさい。
แต่ก็ โอ้โหเยอะ อืม
戦いの準備を。
อืมทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอ
水分が足りない。
นี่อุตส่าห์ดองกันเป็นญาติกันแล้วนะ มาดิ
どっち？
แม่งด้วยความที่ขนาดตัว
楽しい。
คือตัวเธอเป็นชนเผ่าขายาวคุณผู้ชม เธอเป็นชนเผ่าขายาวนะฮะทำให้แบบว่า ขนาดตัวเราได้เปรียบกว่าเยอะเลย
戦いの準備を。
หลบได้เว้ย
いただいちゃおうかしら。
ไอ้เย้ย
おじけづいたのか。
โอ้ย
覚悟なさい。
เอ้ยทะลึ่งไปแล้ว เลจู อือหือไอ้ซันจิมึงชอบมาขัดจังหวะวะ
楽しかったわ。本気で行くわ。
ชิบหายแล้ว
弟に手出しする。
ไอ้เหี้ยเอ้ยตายคุณผู้ชม
私が許さない。
เออโอ้ยไม่ตายไม่ตาย
ホーネスト。
ไม่ตายมึงเจอกู
あら。わかった。
อืมดูซิตายไหม
これで沈める。
สาดสีกันไปเลย
さて。
อือหือนิดเดียวคุณผู้ชมฮะ โอเคเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมแม่งเอ้ยแม่งพอเราจะต่อ combo ได้เฮียซันจิชอบขัด combo ขัด combo ฮะ เอาไหมเอาไหม เย้ย ไม่ใช่เราสู้ไม่ได้นะแต่ว่า skill ส่วนใหญ่ของเลจูมันจะเป็นพิษนะฮะ
さて。
あら、おじけづいたのか。どう？
โอ้ย น่ะดู พอกูจะขัดคอมโบยี่ซันจิมาเสือก แล้วบอกไม่เตะผู้หญิงใช่ไหม
絞り殺してやる。
อืมนี่ไง เจอบิดน้ำเข้าไปเป็นไงอะ
さて。迎撃の準備だ。
ไอ้เหี้ยซันจิเอาอีกแล้ว แม่งกูต้องตีน พอพี่มึง
楽しかった。ピンクホーネスト。
นี่ไงสัตว์กูเอามั่งดิไอ้เหี้ยไม่ยอมหรอก
さて、
เออดูมัน
いただいちゃう。覚悟なさい。
โอ้ยตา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 ย การ พี วี พี นี่เป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อสำหรับผมเนี่ย
食らいなさい。おじけづいたのか。
โอ้ยแล้วมันไม่ลงพื้นกูจะทำยังไงเล่า เออเอาเข้าไปอ่ะเอาให้พอ
あら、
ชอบไหมดูผู้หญิงตีกันเนี่ย เออเอาเข้าไปอ่ะ
食らいなさい。
อ่ะแม่งกูปล่อยจอยเลยไหมกูปล่อยจอยเลยไหม
楽しかった。
เออ
ピンクホーネスト。
โอ้ยตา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 ย เออ โอ้คุย เออ โอ้ย ไม่รู้เป็นห่าอะไรนะฮะเดี๋ยวผมตัดแป๊บนึงแล้วผมเดี๋ยวไว้เจอกันตอนผมใกล้ที่จะชนะเธอเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ถ้าแพ้อีกก็ช่างแม่งนะทีนี้ฮะ โอ้โห ดูมัน
食らいなさい。
อืม แม่งเกือบแพ้คุณผู้ชม คือตอนตอนผมตัดไปนี่แม่งก็คือผมตายไปสามสี่รอบแล้วนะ แม่งก็ถือว่าเลจูแม่งตึงมือใช้ได้นะฮะ แต่ก็ พอผ่านมาได้แหละแม่งกดกดอันติล่มด้วยเมื่อกี้นะครับผม
面白そうだ。
โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวอร์ชัน เอ ไอ บังคับเป็นยังไงนะครับ ไป เอาอันนี้ อันนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนจาก Silver Lily เป็นเลเป็น สมูทตี้นะครับ ไป ดูซิเวอร์ชัน เอ ไอ บังคับจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
邪魔をするな。絞り殺してやる。
เวลาตัวเธอใช้ดาบแทงเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการดูดน้ำจากศัตรูด้วยนะ มันเหมือนแบบดูดความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า skill ของเธอเนี่ยจะเป็นประเภทแบบ ขโมยความขโมยความความชื้นในตัวของคนมาใช้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ คือเพราะว่ามันสายพารามีเซียมันมันความซับซ้อนมันเยอะกว่าพวกสายโลเกียอยู่แล้วนะฮะ
絞り殺してやる。
โอเคเรียบร้อย เจอแม็กเจแลน
舐められたものだな。
โอเค ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับชาร์ลอตสมูทตี้นะครับผมหนึ่งในสามแม่ทัพหลักของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะฮะ โอเค ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะหวังว่าจะชอบและสนุกกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ